สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับ ครับสำหรับตอนนี้จะเป็นช่วงฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีครึ่งของเกม Romancing Saga Reuniverse นะครับ กับรอบนี้กับช่วง Special Romancing Saga หนึ่งจุดห้า Anniversary นะครับ กับตัวละครตัวใหม่ทั้ง สาม ตัว อันได้แก่ เซโอ เฟอร์ดินานด์ และโมนิก้า นะครับ ซึ่งมีโปร หนึ่งพันห้าร้อย เพชร เช่นเคยแต่สามารถกดได้สูงสุดถึง สาม ครั้งนะครับ โดยที่ผมจะพูดถึงตัวละครทั้ง สาม ตัวนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก นาโอเกม ยู อาร์ แอล เว็บไซต์นะครับ โรมาซากาตูน ดอท คอม นะครับ สำหรับข้อมูลนะครับ โดยที่ตัวละครตัวแรกที่ผมจะมาพูดถึงข้อมูลของตัวละครนั้นก็คือ เซโอ นะครับ โดยที่ตัวละคร เซโอ นั้นเป็นตัวละครสายหอกนะครับ ตัวละครสายหอกที่เป็นตัวที่มีท่า support แล้วก็มีท่าโจมตีนะครับ เอาจากนี้ไปผมจะขอกล่าวถึงข้อมูลของตัวครับ ข้อมูลของตัวละครก็จะเป็นที่ประมาณนี้นะครับ มีค่าพลังโจมตีสามารถอัพ status สูงสุดที่ Attack เก้าสิบหก นะครับ ค่า Def แปดสิบหก ค่าความแม่นยำ แปดสิบหก ค่า speed แปดสิบเก้า ค่าพลังเวท แปดสิบสาม แล้วก็ค่าพลังป้องกันเวท แปดสิบห้า ค่าพลังความรัก แปดสิบห้า แล้วก็ค่าเสน่ห์ แปดสิบหก ซึ่งข้อมูลล่าสุดนี้มาจากอัปเดต อีเวนต์ล่าสุดของหอคอยหอกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาตัวละครไปอัพ status ได้ที่อีเวนต์นี้ ซึ่งณเวลานี้เป็น status บวกสามนะครับผม โดยที่ตัวละคร เซโอ มีค่า max break ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack บวก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันบวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าความแม่นยำบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า speed บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวทบวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวทบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความรักบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเสน่ห์บวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ท่าของตัวละคร เซโอ นั้นจะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่า Support นะครับ จะต้องกดเองซึ่งเป็นท่า buff โดยจะเพิ่มค่า Attack ค่าพลังป้องกัน ค่า speed แล้วก็ค่าเวทมนต์นะครับ ปานกลาง มีผลอยู่ที่ประมาณ สอง turn นะครับ ท่าที่สอง ท่า Brandish เป็นท่าโจมตีหมู่ เป็นท่าแทงแล้วก็ท่าแสง เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ ใช้ บี พี เก้า ลดได้ สอง ค่านะครับ เหลือ เจ็ด และท่าสุดท้ายเป็นท่า เอส เอส นะครับ ชื่อท่า Heaven Light ใช้ บี พี บี พี สิบสอง ลดได้ สาม เหลือ เก้า มีผลโจมตีเป้าเดี่ยวเป็นท่าแทงและท่าแสงนะครับ มีผล critical กับศัตรูประเภท Undead และปีศาจ ต่อไปจะเป็น Ability ของตัวละครนะครับ Ability แรกของตัวละครเมื่อ turn จบแล้ว ตัวละครจะเพิ่ม บี พี บวกหนึ่ง ท่าที่สองก็คือเมื่อตัวละครใช้อาวุธประเภทหอก damage จะเพิ่มขึ้นปานกลาง และท่าที่สามก็คือ Tension Up สี่ เมื่อโจมตีจะเพิ่มพลังโจมตีสูงนะครับ ซึ่งตัวละคร เซโอ นั้นเป็นตัวละครที่เป็นตัว เอส เอส ตัวแรกนะครับ ซึ่งท่าของตัวละครตัวนี้จะมีประโยชน์ที่ท่า Support ที่สามารถ buff ได้ทุก turn และตัวละครตัวนี้ยังมีผลสนับสนุนตัวละครที่ทั้งทุกประเภทนะครับ โดยการกดท่า Support ก็จะทำให้ Attack ทั้งด้านกายภาพ แล้วก็ด้านเวทของตัวละครทุกตัวในปาร์ตี้รวมทั้งค่าพลังป้องกันกายภาพเพิ่มขึ้นปานกลาง รวมไปถึงค่า speed ด้วย ซึ่งถ้าเทียบแล้วก็จะมีผลดีเหมือนกับตัวละครสายฮิวอย่างองค์หญิงเจ้าสมุทรนะครับ ซึ่งถ้าใครมีไว้ในครอบครองก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ ครับ ต่อไปเป็นตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับ ตัวละครตัวต่อไปเป็นตัวละครเฟอร์ดินานด์นะครับ เป็นตัวละครสายดาบ ดาบมือเดียวนะครับ ซึ่งมาในช่วงอีเวนต์นี้ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะมีสไตล์ เอส เอส แล้วก็สไตล์ S ที่จะเข้ามาในวันที่ หก มิถุนายนนะครับ ซึ่งตัวละคร เอส เอส จะอยู่ในกาจาที่อยู่ในตัวล่าสุดนี้นะครับผม ซึ่งสามารถอัพค่า status สูงสุดจากแผนที่อีเวนต์การทดสอบหอกได้ดังต่อไปนี้นะครับ Attack บวกสูงสุดที่ เก้าสิบหก ค่าพลังป้องกันบวก เก้าสิบสอง ค่าความแม่นยำบวก แปดสิบแปด ค่าสปีดบวก เก้าสิบเอ็ด ค่าพลังเวทบวก แปดสิบสี่ ค่าพลังป้องกันเวทบวก แปดสิบสาม ค่าพลังความรักบวก แปดสิบสี่ ค่าเสน่ห์บวก แปดสิบหก นะครับ รวมทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดร้อยสี่ นะครับ ขอโทษ อ่า แล้วก็ตัวละคร Rank S สามารถใช้อัพค่า เดฟได้สูงสุดที่ เก้าสิบสอง แล้วก็ค่าความแม่นยำสูงสุดที่ แปดสิบแปด นะครับ ส่วนค่าอื่นๆให้อัพด้วยตัวละครระดับ เอส เอส นะครับ ซึ่งจะได้ค่า status สูงสุดของตัวละคร ตามที่ขึ้นในหน้าจอที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ต่อไปจะเป็นค่า Max Break Level ห้าสิบ ของตัวละครสไตล์ เอส เอส นะครับ ค่า Attack บวก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความแม่นยำบวก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่าสปีดบวก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวทบวก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวทบวก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความรักบวก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และค่าเสน่ห์บวก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ตัวละครนี้ สไตล์ เอส เอส นั้น ก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยว บี พี หนึ่ง แรง E นะครับ ลดได้หนึ่งเหลือศูนย์ ก็คือสามารถใช้ท่านี้โดยไม่มี บี พี และมีผลเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครที่ใช้เล็กน้อยนะครับ ท่าที่ท่าที่สองนะครับ ชื่อท่า Star Slash นะครับ บี พี เก้า ลดได้สองเหลือเจ็ด เป็นท่าแรง E นะครับ มีผลว่าโจมตีจะโจมตีได้สอง ต่ำสุดสอง และสูงสุดสี่ครั้ง จะหยุดโจมตีเมื่อโดนท่าแพรี่นะครับ ก็เป็นท่าที่มีประโยชน์ที่ตรงที่จุดหนึ่งก็คือเป็นท่าที่เป็นท่าฟันแล้วก็แทงไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับตัวละครรุ่นใหม่ยุคใหม่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวละครยุคใหม่ แล้วก็ท่าที่สามก็คือท่า Star Stream นะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ เป็นการโจมตีแบบฟันและแทง แต่ข้อเสียของท่านี้ก็คือเมื่อใช้แล้วจะลดพลังโจมตีของตัวเองลงเล็กน้อย มีผลน้อยนะครับ ก็คืออาจจะมีผลสำเร็จบ้างหรือไม่สำเร็จบ้างนะครับ เพราะว่าในในตัวการตีความของค่าความหมายของท่านี้ มีการให้ผลโอกาสติด ที่ส่งผลต่อการลดพลังโจมตีน้อยนั้น มีผลน้อยเช่นกันดังนั้น อาจจะมีผลลดพลังโจมตี หรืออาจจะไม่ลดพลังโจมตีก็ได้นะครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability ที่ หนึ่ง เมื่อถูกโจมตีมีโอกาสปานกลางที่จะสวนการโจมตีกลับนะครับ โอกาสสำเร็จก็ปานกลางนะครับลำดับต่อไปเป็นเมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองสูงเมื่อโจมตีโดนจุดอ่อนนะครับ เฉพาะเมื่อโจมตีโดนจุดอ่อน ยกตัวอย่างเช่น ตัวละครตัวนี้โจมตีด้วยท่าประเภทฟันนะครับ ถ้าศัตรูแพ้การโจมตีประเภทฟันนะครับ ก็จะทำให้พลังโจมตีของตัวละครนี้เพิ่มขึ้นสูงนะครับ และ ability ที่ สาม คือ Tension Up สี่ ก็คือเมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูง โดยตัวละครตัวนี้จากคำแนะนำของผมแล้ว ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้า บี พี หนึ่ง สามารถลดได้เหลือศูนย์และเป็นท่า rank E คือสามารถใช้ท่า rank E โจมตีได้เป็นท่าปกติ ถ้าอยู่ในกรณีที่โจมตีในโหมดอัตโนมัติก็คือท่าที่สอง Star Slash จะสามารถออกได้ภายใน สอง turn นะครับ ไม่เกิน สอง turn ก็จะสามารถใช้ท่า Star Slash ซึ่งเป็นท่าโจมตี สองถึงสี่ ครั้ง ท่า rank E ซึ่งซึ่งมีผลเป็นการฟันและแทงพร้อมกัน ก็ถือเป็นตัวละครที่มีความสามารถสูงนะครับ และยังมีการสวนกลับการโจมตีเมื่อถูกโจมตีได้อีกด้วยนะครับ ครับ ตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับ ตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวละครสายกระบี่นะครับ โมนิก้าจาก Romancing Saga ภาค สาม ซึ่งมาในตอนนี้เป็นถือเป็นตัวละครสไตล์สไตล์ที่ ห้า แล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสไตล์ เอส เอส ซึ่งตัวละครตัวนี้สามารถปั๊มค่า status ความแม่นยำได้สูงสุดที่บวก เก้าสิบห้า นะครับ แต่จากที่แอดแอดมินลองดูนะครับ ก็สามารถอัพได้ถึง เก้าสิบหก เลยนะครับ จากในณช่วงเวลานี้นะครับ ต่อไปผมจะขอพูดถึงค่า Max Break ของตัวละครตัวนี้นะครับ ค่า Attack บวก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันบวก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าตัวละครที่เคยเปิดตัวมาก่อนนะครับ มีค่าความแม่นยำบวก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มากกว่าทุกตัวละครที่เคยเปิดตัวมาก่อน ค่า speed บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าตัวละครตัวตัวที่เคยผ่านมาในช่วง Award นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ต่ำเลยทีเดียว เพราะว่าตัว Award นั้นสูงสุดที่ แปดสิบสอง ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็มีค่าพลังเวทอยู่ที่บวก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวทบวก หกสิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความรักบวก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าเสน่ห์บวก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวละครสายกระบี่หรือสาย spear เอ้ย สาย rapier นั้น ค่าพลังโจมตีที่ใช้สำหรับตัวละครก็คือค่าความแม่นยำ ซึ่งส่งผลต่อพลังโจมตีของตัวละครนะครับ ดังนั้นตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายกระบี่ rapier ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดของสาย rapier ที่เข้ามาในตอนนี้ ซึ่งมีพลังความแม่นยำสูงสุดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึง เอ่อ มากกว่าตัวละครอย่าง เอ่อ เซลมานะครับ เซลมา เอ่อ เซลมาซัมเมอร์ จะมีค่าความแม่นยำสูงสุดที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เอ่อ แนะนำให้เพื่อนๆมาใช้ตัวละครตัวนี้กัน เพราะว่าตัวละครตัวนี้เก่ง แล้วก็ณช่วงเวลานี้status บวกสาม ที่อีเวนต์บททดสอบธรรมราชาหอกนะครับ ใครที่สามารถนำไป status up แล้วก็ปั๊มเบรกได้ก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักใน เอ่อ สายกระบี่ได้นะครับ ที่จะชนะศัตรูประเภทแทงนะครับ นอกจากนั้นตัวละครตัวนี้ยังมีท่าดังต่อไปนี้นะครับ ท่าโจมตีของตัวละครท่าแรกเป็นท่าแทงและฟันนะครับ บี พี ห้า ลดได้หนึ่งเหลือสี่ คอร์สแรง C นะครับ ท่าที่สองเป็นท่าแรง A นะครับ บี พี แปด ลดได้สองเหลือหก มีผลทำให้ศัตรูติดเดทเล็กน้อย ท่าที่สามเป็นท่าแรง เอส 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 นะครับ บี พี สิบสี่ ลดได้สามเหลือสิบเอ็ด มีผลทำให้ศัตรูติดเดทปานกลางนะครับ Ability ของตัวละครก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ Ability ที่หนึ่ง Power Charge เมื่อ เอ่อ เมื่อเข้าสู่ฉากต่อสู้ จะบวก บี พี สอง นะครับ ท่าที่สองก็คือเมื่อ เอช พี เต็มจะเพิ่มพลังโจมตีสูงมากนะครับ ท่าที่สามก็คือ Tension Up สี่ เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงนะครับ โดยที่จากที่ เอ่อ ผมให้คำแนะนำกับตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวละครตัวนี้จะมีตัวละครจะสามารถใช้ท่า เอ่อ แรง Triple S ได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เพราะมี Ability ที่สนับสนุนการโจมตีสำหรับใช้ท่า เอส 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 นะครับผม และนอกจากนั้นท่านี้ยังทำให้ส่งผลให้ศัตรูติดเดทปานกลางด้วย ซึ่งตัวละครที่มีท่าติดเดทปานกลางก็จะมีตัวละคร เอ่อ เดทนะครับ แล้วก็ตัวละครอีกตัวก็ เอ่อ จะเป็น เอ่อ เรชิฮิเมะนะครับ เรชิฮิเมะ ทั้งหมด สาม ตัวละคร ซึ่งตัวละคร สาม ตัวนี้ ก็ อีก สอง ตัวที่ว่ามานี้ก็คือเป็นตัวละครสายเวท ตัวละครนี้เป็นตัวสายกระบี่รวมไปถึงเซลมานะครับ แต่เซลมาก็จะมีแค่ท่า rank A ของตัวละครตัวนี้เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร สายเรเปียที่มีท่าทำให้ศัตรูติดเดทนะครับ เป็นตัวที่สอง นะครับ โอ้ ตัวที่สามสิครับ แต่ว่าท่าตัวนี้เป็นท่า rank Triple S นะครับ ไม่เหมือนกับท่าที่ท่าที่สองเนี่ย ท่าที่สองเป็นท่า rank A ซึ่งตอนนี้ท่า rank A เนี่ยมีทั้งหมด สาม ตัวละครที่มีก็ เอ่อ ก็จะมีเดียนา นะครับ แล้วก็ เอ่อ เซลมารวมไปถึง โมนิก้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่ง ท่านใดที่สนใจก็สามารถร่วมกิจกรรม นี้ได้ภายในไม่เกินวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็สนใจก็ติดตามกิจกรรมนี้ได้นะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงกิจกรรม หนึ่งจุดห้า ปีของเกมนะครับผม ซึ่งเริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยที่ในตัวอัปเดตล่าสุดนี้เราก็จะมีความยากระดับ Ultra Hard นะครับ ซึ่งเป็นความยากที่ยากกว่าระดับ Very Hard ซึ่งเริ่มจาก อีเวนต์ล่าสุดที่เพื่อนๆได้เล่นกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ หอคอยแห่งการทดสอบของธรรมราชา ศัตรูที่แพ้อาวุธประเภทหอกนะครับ นอกจากนั้นแล้วในการอัปเดตล่าสุดนั้นยังมีการเพิ่ม การ rank up ท่านะครับ ซึ่งการ rank up ท่าท่านั้นจะต้องมี rank ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปนะครับ โดยจะมีท่า ที่ทำการอัปเดตดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกจะเป็นท่าพายุหมุนนะครับ ซึ่งตัวละครที่ใช้ได้ก็จะได้แก่อาเซรุสและก็เจราว ท่าที่สองก็คือท่าทุบพื้นนะครับ ซึ่งตัวละครที่มีก็คือคาตาลีนาแล้วก็กุสตาฟ แล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้จากหน้าจออัปเกรดหน้า ท่าที่สามก็คือท่าฟันแนวตรง เออ ท่าที่สี่ก็คือท่าทุบ ทุบสมองนะครับ ซึ่งเป็นท่า ของประเภทสายกระบอง แล้วก็ท่าต่อไปก็คือ ท่าหอกมังกรของสาย spear แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือท่าเวทมนต์ Vermilion Sand ของตัวรูชนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถอัพ rank ขึ้นไปให้ได้สูงขึ้นอีกหนึ่งระดับ และทางเกมก็ได้แจ้งไว้ว่าจะมีการปรับ balance ท่าพวกนี้เป็นเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ Overkill นะครับ Overkill Attack ก็คือเมื่อโจมตี อันนี้ Advert ก็ได้กล่าวไว้แล้วก็คือเมื่อโจมตีก็จะมีการ Overkill เมื่อ Overkill เนี่ยก็คือฆ่าไปแล้วแต่เรายังโจมตีต่อเนื่องจะมีผลกับ Overkill ก็ต่อเมื่อ Auto Attack เท่านั้น ถ้าหากว่าเรากดเองก็จะไม่ได้ผลตัวนี้นะครับ โดยกิจกรรมต่อไปที่ผมจะกล่าวถึงก็คือ กิจกรรม บททดสอบแห่งธรรมราชา ณ เมืองแลนส์นะครับ โดยกิจกรรมนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ โดยที่เริ่มต้นแล้วก็จะมี สามารถกดกาจาได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมแจกเพชรสูงสุดจาก Daily Login ถึง ห้าพัน เพชร รวมถึงณวันแรกที่มีการ หลัง maintenance นะครับ ก็จะมีการแจกเพชรถึง สามพัน เพชรนะครับ นอกจากนั้นนะกิจกรรมก็จะมีการแจก stamina ในช่วงอีเวนต์ หนึ่งจุดห้า นี้ โดยรับได้จาก mission นอกจากนั้นก็ยังมี ตราจาก Black Dojo นะครับ ซึ่งในกิจกรรมหอคอยแสงศักดิ์สิทธิ์นั้น ถ้าหากเพื่อนๆเล่นครบใน สาม กิจกรรมและเก็บสัญลักษณ์ทั้งหมดครบ สาม สัญลักษณ์นั้น จะสามารถแชร์เพชรทั้งหมด สองพัน ล้านเพชรได้กับกิจกรรมนี้หลังจากกิจกรรมจบนะครับ ว้าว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 เลยทีเดียว รวมไปถึงในกิจกรรมแรกตอนนี้ที่ทางเกมกำลังดำเนินอยู่ก็คือ บททดสอบธรรมราชาตอนที่หนึ่ง บททดสอบหอคอย แพ้หอกนะครับ ซึ่งเพื่อนเพื่อนๆสามารถแลกอาวุธระดับ เอส เอส หอกธรรมราชาได้นะครับ จากอีเวนต์นี้นะครับ รวมไปถึงในอีเวนต์นี้ยังมี monster และความยากระดับ Ultra Hard ให้เพื่อนๆได้เก็บ status นะครับ ซึ่งสามารถอัพ status ได้สูงสุดถึง เก้าสิบหก รวมไปถึงบวก สาม ตัวละครในอีเวนต์และบวก สอง กับตัวละครประเภทสายแทงนะครับผม ก็อย่าลืมไปเล่นกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมีตารางนะครับ มีตารางต่างๆว่ากิจกรรมจะเริ่มวันไหนถึงวันไหนบ้าง โดยที่ผมจะขอโปรยไว้เล็กน้อยนะครับ โดยที่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ จะสองมีกิจกรรม สอง เท่าสำหรับตัวละครประเภทแทง จนไปถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ แล้วก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ ก็จะมีการเพิ่ม ตัวละครสายดาบแล้วก็สายทุบให้คูณสอง status ตัวละครดังกล่าว และวันที่ สิบ วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะเขาก็จะคูณ สาม เท่าสำหรับตัวละครประเภทคาถา นะครับ โดยเฉพาะตัวละครที่อยู่ในอีเวนต์ก็จะได้ตัวละครถึงสูงสุด status ถึง สาม เท่า แล้วก็ main quest สอง เท่านะครับ นอกจากนั้นแล้วก็มี Jewel Sale นะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เพชร เก้าร้อยแปดสิบ เยน และ เพชร หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เพชร ในราคา หนึ่งหมื่น เยนนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นกิจกรรม อื่นๆที่มีในเกมนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีการจำหน่าย skin ต่างๆนะครับ Loading Illust ก็จะเปลี่ยนไปในช่วงระยะเวลานี้เกี่ยวกับธรรมราชา ในวันที่ ยี่สิบแปด ก็จะมีคูณ สอง เงิน แล้วก็สามารถ เข้าดัน อี เอ็กซ์ พี ได้ สี่ ครั้งนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมี Sway Medal Shop Medal Drop สอง สอง เท่านะครับ ก็คือจะได้ถ้าหากลงสเวก็จะได้คูณ สอง เหรียญนะครับ เอาไปแลก เหรียญทอง จิ๊กซอว์สีทองเพื่อเอาไปใช้แลก break up ตัวละครนะครับ นั่นตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไปก็จะมีคูณ สอง drop ดันไข่งูรวมไปถึงคูณ สอง drop ดันเบื้องหลังด้วยนะครับ และ ตามข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ในตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ก็จะมีโปรนะครับ กด สาม ครั้งใช้เพียง หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีตู้ตัวละคร จาก Romancing Saga Fest หนึ่งจุดห้า อันได้แก่ Liz Linwood เอส เอส นะครับ สายเวท โยเซ ซาร่า ซูซูเบีย แล้วก็ตามไปด้วยคอคอเรเดียนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถกดครั้งแรกฟรี แล้วก็กดอีก สาม ครั้งก็จะได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใครสนใจตัวละครดังกล่าวที่ยังไม่มีก็สามารถมาเลือกกดได้ที่ ตู้นี้นะครับ กิจกรรมก็เริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลังปิดปรับปรุงจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนเวลาตีสองนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีกิจกรรมรีทวีตจากเว็บ Official เพื่อรับ โปสเตอร์จากทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ใครเป็นสาวกประเทศญี่ปุ่นก็ป่านนี้ก็คงกดกันรัวๆกันไปแล้วนะครับ ครับผมและนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ จากกิจกรรมของเกม Romancing Saga Reuniverse นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลที่ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Nentis อาร์ เอส เอส Channel นะครับ เพื่อนำเสนอผลงานต่อๆไป สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย